โอ้น่ารักหักมุมด้วย พี่มีเวลา สามสิบ วิ ถ้าพร้อมแล้ว present ให้พี่กดไลค์เอามาจับมือเก่งมาก มือเย็นมือเย็น
เอ้ยไม่ใช่ค่ะ weight training
ถ้ามึงไม่คิดจะเรียน มึงอย่ามานั่งขายอย่างนี้ โลกออนไลน์ก็ขายได้หมดแล้วเว้ย
สองวันที่ผ่านมาครับผมไปสอนนะครับนักศึกษาของผมนะครับที่มหาวิทยาลัยหอการค้านะครับซึ่งนักเรียนของผมเนี่ยเป็นผู้ประกอบการ ห้าสิบ ชีวิต ห้าสิบ ธุรกิจ มีคนอยากเป็นโค้ชมีคนอยากเอามาทำโฆษณา มีเจ้าของ โอ อี เอ็ม มีเจ้าของธุรกิจเพียบเลยครับมีผมนะครับแล้วก็ทีมงานโปรการโปรปอนโปรทศนะครับมาช่วยกันสอนลูกศิษย์ตัดต่อกันทั้งวันเลยทีเดียวนะครับกราฟเป็น W แล้วคิดว่าเรากำลังพูดให้คนฟังอยู่แต่อีกหนึ่ง skill ที่ผมเนี่ยตั้งใจมากก็คือการพูดหน้ากล้อง ทักษะการสื่อสารหน้ากล้องเนี่ยนะครับมันจำเป็นมากๆสำหรับการสร้าง branding การเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับดังนั้นในหลักสูตรนี้ผมจึงจับนักเรียนผม ห้าสิบ คน ห้าสิบ ธุรกิจให้ออกมากล้าแสดงออกหน้ากล้อง ซึ่งไอการสอนหน้ากล้องเนี่ยแต่ละคนต้องผ่าน ผมบอกเลยต้องผ่าน ผมใช้เวลาพวกเขาเนี่ยนะครับสามสิบ วินาทีในการ present ตัวเองเอาตรงๆนะฮะผมไม่ได้คาดหวังเขาต้องสวยต้องหล่อต้องพร้อมต้องเป๊ะแต่ผมคาดหวังว่าเขาจะต้องพูดให้ผมรู้สึก ต้องพูดให้ผมรู้สึก รู้สึก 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 ตบมือด้วยกัน มา ใครมาคนแรก มา
รอวิชานะ
พร้อมมา
ครับผมณัฐวัฒน์ครับ
พี่นัท
ณัฐวัฒน์
พี่นัท
ผมขอขอเปิดคนแรกเลย <laughs> พอผมยังบอกเอาใครก่อนผมก็เปิดคนแรกเลย
ผมให้เวลาพี่สามสิบวิไปฮะ
มากกว่านี้ได้ไหม
ได้ดิฮะ ยิ่งนานกูยิ่ง
คือคือลบล้างความประมาทในตัวเองนะต้องสร้างความมั่นใจไม่งั้นถ้าเราไม่กล้าเราก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันก็เคอะเขินตลอดเวลาดีใจมากที่ได้มาเรียนกับโปรยุงวันนี้นะได้คิดว่าจะกอบโกยวิชาจากท่านโปรไปเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในธุรกิจข้างหน้าต่อไปให้ได้แบบเต็มเต็มหน่วยเลยนะโปรยุงพูดอยู่คำนึงทำให้ผมสะกิดใจนะว่าเราไม่ได้ขอใครแดกและคำนี้ทำให้เราเออมันกินใจจริงๆเว้ยถ้าเกิดเราไม่ไม่กล้าเนี่ยมันก็เคอะเขินแล้วก็เรียกว่าโหหดดีกว่าทางนี้ครับ
ผ่าน อันนี้เล่นว่าคอนเทนต์อวยอวยผมตบมือพี่นัทคนแรก
อุ้ยเมื่อวานตื่นเต้นมากเลยค่ะ นอกจากตื่นเต้นกลัวแล้วก็เหมือนแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ยังไม่ดุเลยใจดีแล้วก็ให้กำลังใจตลอดค่ะ
พี่เป็นกำลังใจให้หนูนะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พูดดังๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว สามสิบ วิทำให้พี่ไลท์ครับ
สวัสดีค่ะหยกเบเกอรี่ค่ะหยกทำเบเกอรี่อยู่ที่บ้านค่ะ เพราะว่าไม่สามารถ โปรยุงอ่ะเขาแบบดูอยู่อีกจอนึงข้างหลังมันเหมือนแบบเรากำลังแบบ casting อะไรสักอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็สั่นๆอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้หยกมีเพลงเพลงหนึ่งอยากจะมาร้องให้พี่ๆฟังค่ะ
ได้ครับ
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
หักมุมมากเลยอีบ้า
สามารถทำให้เราอ่ะผ่านช่วงเวลาที่ตื่นเต้นอึดอัด ตรงนั้นไปได้แล้วเราก็ทำได้สำเร็จค่ะ
โอ้น่ารักหักมุมด้วยตอนแรกนึกว่าเล่นเรื่องดราม่าเอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
นี่คือการฝึกอะค่ะเราก็คงจะต้องมาฝึกอีกใครที่ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้มาเจอกับพี่ยุงจริงๆเนี่ยนะคะก็จะไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกตรงนั้นเป็นยังไง
เอามาจับมือเก่งมาก มือเย็นมือเย็น
เฮ้เฮ้เฮ้ขอเสียงจากทางบ้านได้ยินหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเราเคยแต่พูดหน้ากล้องโดยที่แบบไม่ได้เป็นคนหมู่มากอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งครับ
ผมไม่ได้ต้องการแค่ จะมาประกาศว่าผมคือที่หนึ่งในการเป็นนักขวัญเราแต่วันนี้ผมมีความฝัน และก้าวหนึ่ง ที่จะได้ไปตอนนั้นคือการมาเรียนกับโปรยุงอีกไม่นานเจอกันจงเชื่อในสิ่งที่ผมพูด
มึงดังแน่จังเลย โอ้ไม่เก่งมากเลยเฮ้ย เฮ้ยมึงเก่งมากเลยโอ้โหเจ๋งมวยเลยมวยของเลย
พยายามจะบีบให้เราเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นพูดให้โดนใจแล้วก็ดึงศักยภาพของเราออกมาได้ดีครับ
ตาเธอแล้วฉันจะสบประมาทเธอเต็มที่เธออาจจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ไม่ผ่านก็ได้
มันน้ำตาซึมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดังๆจ้ะ สามสิบวิทำให้ผมไลฟ์พี่มา
สวัสดีค่ะชื่ออุบลซ้ายขวาค่ะ อ่าลืมแล้ว
พอเราขึ้นกล้องปุ๊บเรายิ่งสั่นไปใหญ่
ไม่เป็นไรพูดผิดก็ไม่เป็นไร ผมต่อให้พี่เลยอย่าเอาไมค์ออกจากปากนะพูดไปเรื่อยนะครับสบายๆ
สวัสดีค่ะชื่ออุบลซ้ายขวาค่ะเคยคิดไหมคะว่าเคยทำงานในครัวมาก่อนร้านของเราจะมีอะไร อุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อ support ลูกค้าแล้วก็รับซ่อมให้ฟรีนึกถึงเครื่องมือในการหั่นไก่นึกถึงชิคเก้นนินจาค่ะ
ตบมือ
รู้สึกว่ามันโล่งมันเหมือนเอาอะไรออกจากอก ว่าสิ่งที่เราไม่เคยทำแต่เราก็ทำได้ ขอบคุณมากค่ะ
สั่นสั่นสั่นสู้สู้สู้
ปกติแล้วแต้มเป็นคนไม่ค่อยพูดต่อหน้ากล้องเท่าไหร่เพราะว่าแต้มไม่ค่อยชินกับเป็นกล้องอะนะ
หมอเสียงดังๆนะหมอนะพร้อมไหมพร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมค่ะ
เยี่ยมมากหมอสามสิบวินาทีหมอ
แต้มเคยทำหมาตายมาก่อน แต้มเคยทำแมวตายมาก่อน แต้มให้อาหารที่มันไม่ถูกกับแมวแต้มให้องุ่นกับหมาวันนี้แต้มเป็นสัตวแพทย์แล้ว
จริงๆมันเป็นความหลังฝังใจของแต้มเองนะคะเนื่องจากว่าตอนเด็กๆแต้มเป็นคนไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์มากนักมันเป็นสิ่งที่แต้มเชื่อว่าหลายคนก็ทำเหมือนเหมือนกันด้วยความไม่รู้แต่ความไม่รู้นั้นมันแฝงด้วยความรักอยู่เหมือนกัน
หมอ มา หมอพี่ภูมิใจในตัวหมอ
ดีใจเหมือนกันที่หลังจากพูดเสร็จแล้วเนี่ยโปรยุงบอกว่าผ่านแล้วหมอแต้มอย่างเงี้ยโอ้โหแต้มก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยไม่มีคน support แต้มนะโปรยุงก็ให้กำลังใจก็ถือว่าทำให้แต้มมีไฟในการได้มากล้าหน้ากล้องอีกทีหนึ่งแล้วก็ moment สำคัญก็คือหลังจากจบไปแล้วเนี่ยโปรยุงมีการกอดให้กำลังใจนะครับก็ถือว่าทำให้เราคลายความกังวลไปได้ส่วนหนึ่งเลย
ขอกอดหมอหน่อย ถือว่าหมอกอดหมาแล้วกัน มั่งหมอ
ขอบคุณครับ
คุณมียกนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับออกกำลังกายนะครับซึ่งเธอรูปลักษณ์สวยอยู่แล้วนะครับ
ตอนที่โปรยุงให้ไปพูดหน้ากล้องเนี่ยเชื่อไหมคะว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่พูดหน้ากล้อง
พี่มีเวลาสามสิบวิถ้าพร้อมแล้ว present ให้พี่กดไลค์
สวัสดีค่ะชาวเมืองทิพย์
เออให้กำลังใจเพื่อนด้วยมา
ไหนใครยังวิ่งทิพย์อยู่บ้างคะกายอยากอยู่บนเตียงกายทิพย์ไปวิ่งอยู่ที่ยิมไม่ได้แล้วนะคะแบบนั้น
อืม
โอ้ ก็ตื่นเต้นเนาะเราแบบเหมือนแบบพลังเรายังน้อยเราจะระเบิดพลังยังไงให้เหมือนกับที่โปรสอนมาอะไรอย่างเงี้ยทักแม่มาค่ะแล้วแม่จะพาไป weight ทิพย์เอ้ยไม่ใช่ค่ะ weight training ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค
ได้กำลังใจดีๆจากทุกคนได้กำลังใจดีๆจากโปรจากเพื่อนๆที่มาเข้าเรียนนะคะก็ผ่านไปได้
แต่พี่อยากฝากนิดนึงไม่พิธีกรมากสบายสบายเลยเออสบายสบายเลยเนาะปรับอีกนิดนึงแต่ผ่านละนะครับโอเคไปปรับนะฝึกบ่อยๆนะครับโอเค
เดี๋ยวจะกลับไปพัฒนาให้เก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ
พอมาอยู่พอมามีคนอะไรก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะทำได้ไหมรู้สึกแบบคิดมากคิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ย
ได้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 แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่พร้อมนะ
สวัสดีค่ะแม่เองจะเลยนี่จะไม่ได้ เอาเป็นว่า
อืมเพราะส่วนตัวมีรู้สึกว่ามีด้าน dark เยอะก็เลยไม่อยากแสดงด้านนั้นออกมาให้ใครเห็น
เด็ดรวมกระดิ่งไส้ติ่งให้ดูแล้วกันนะ ได้แล้วฝากติดตาม
เอาดีมันครีเอทีฟมันครีเอทีฟ มึงไม่จบอีกเหรออ่ะต่อต่อต่อ เอาให้จบอ่ะกูจะดูมึงจะจบยังไง น่ารัก เฮ้ยชอบความครีเอทีฟไปผ่าน เก่งมากเก่งมากลูก พี่อาลีเนี่ยผมเจอพี่บ่อยมากขอเสียงหนักแน่นนะพี่อาลีนะ
ได้ครับ
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจครับ
เราก็ต้องพยายาม กล้าทำในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
พร้อมครับพี่อาลีสามสิบนาทีทำผมไลฟ์
กูบอกแล้วมึงไม่เชื่อกู
เฮ้ย เฮ้ย
มึงเจอวิกฤต ชีวิตมึงเปลี่ยนใช่ไหม มึงอย่ามาทำนั่งหน้าเศร้า เมื่อเขาไม่ซื้อมึงมึงจะไปขายที่ไหน ตลาดนัดมันมีแต่คนไม่มีซื้อ มึงทำใจได้ไหมเมื่อสามปีที่แล้วกูบอกให้มึงเรียน ถ้ามึงไม่คิดจะเรียน มึงอย่ามานั่งขายอย่างนี้โลกออนไลน์ก็ขายได้หมดแล้วเว้ย
มันเป็นเรื่องจริงครับเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ณปัจจุบันนี้ทำให้เรามีความอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้รู้แท็กติกใหม่ๆ
มึงไม่เชื่อพ่อมึงเชื่อใคร
โอ้โห รางวัลรางวัลหน้าตลาดเอาไปเลยรางวัลหน้าตลาดโอ้โหโคตรจริงเลยโอ้โห สุดยอดสุดยอด
โปรดิวเซอร์ยุงเป็นคนที่บุคลิกภาพที่ตรงไปตรงมาครับถามว่าดุไหมธรรมดาครับพื้นๆของคนอยากให้ความรู้คนนะครับก็ต้องเคี่ยวเข็นกันหน่อย
ก่อนออกจากไปพูดเนี่ยแบบรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเราไม่เคยออกหน้ากล้องไม่เคยออกหน้ากล้องไม่เคยออกมาพูดให้ใครฟังอย่างนี้มาก่อนแต่เมื่อก่อนคือเราเป็นคนที่เก็บตัวอยู่คนเดียวตลอดเวลา
พร้อมนะน้องชาย พี่ให้กำลังใจมึงอย่ากลัวอย่ากลัว ไป
ตัวผมก็เคยมีความฝันที่พยายามเกินมาสิบปีครับแต่มันก็หายไปเพราะโดนคนเมาขับรถชน ทุกวันนี้ถึงผมจะไม่ครบสามสิบสองถึงจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ดีแล้วไม่ต้องอีกรอบ นี่คือความจริงที่มึงควรเป็นทุกคนดูไว้นะน้องชิวมันยังสู้เลยดูนะทุกคนให้กำลังใจน้องด้วยนะ
ถึงจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตตลอดเวลาถึงทุกวันนี้มันจะยังเจ็บปวดแต่มันก็ยังทำให้ผมรู้ว่ายังมีลมหายใจครับไม่อยากให้ทุกคนท้อครับอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆครับขอบคุณครับ
ตบมือ เฮ้ย ดีแล้วไอชิวห้ามคัดตัวเองนะเป็นแบบนี้ แบบจริงๆสบายๆรู้เปล่าแล้วเป็นแบบนี้เข้าใจ
อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในออกไปถึงอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่ครับ
จะกอดพี่แน่นๆและให้กำลังใจพี่เหมือนผมเป็นผัวพี่ พี่เอากำลังใจจากผมไปนะ กล้าๆนะหลายคนเนอะก็คือออกมาหน้ากล้องตรงนั้นน่าจะเป็นเรื่องของปลาช็อกน้ำก็คือมาอยู่ในอุณหภูมิเจอแสงเจอไฟเจอกล้องแล้วเราก็จะประหม่าแล้วเราก็จะพยายามเป็นคนอื่นแนะนำเลยนะครับคนที่อยู่ทางบ้านแนะนำเลยนะครับจงเป็นตัวเองนะครับอย่าไปตื่นไฟอย่าไปกลัวอะไรตื่นเต้นใช่ไหมอีกนิดเดียวเลยลูกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอเค
ตั้งใจเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ตื่น
คุณไม่มีทางเก่งหน้ากล้องภายในคลิปคลิปเดียวคุณถ้าไม่ได้มาเรียนกับผมนะวิธีการง่ายที่สุดนะครับจับกล้องจะมือถือก็ได้กล้องใหญ่ก็ได้ไลฟ์สดเลยทดลองดูไม่มีอะไรเสียหายนี่นะครับโอเคตบมือให้เพื่อนด้วยเนี่ยเอา story ตัวเองมาเล่าอย่างเงี้ยใครอยากอัดวิดีโออัดวิดีโอเลยลองเลยลองเลยลองทำเลยพูดผิดก็ไม่เป็นไรพูดไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ว่านี่มันโลกของกูจำไว้นะครับนี่คือ channel ของกูนี่คือโลกของกูวิดีโอของกูไลฟ์สดของกูถ้าใครไม่อยากดูไม่ต้องดู
อยากจะบอกว่าพอแล้ว พอแล้วกับความรักที่ทรมาน
ถ่ายตัวเองบ่อยๆอยู่หน้ากล้องบ่อยๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนั่งดูตัวเองครับนั่งดูนั่ง play check ตัวเองว่าเราเนี่ยมีจุดด้อยตรงไหนบ้างตรงไหนพูดไม่เก่งตรงไหนพูดแล้วลิ้นพันตรงไหนพูดแล้วไม่รู้เรื่องนะครับใช้วิธีการคือทำบ่อยๆนะครับทำบ่อยๆแล้วดูตัวเองเพื่อปรับปรุงนั่นแหละครับคือวิธีที่คุณจะเก่งขึ้นในทุกวันนะครับ
นะคะที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุดมากกว่าการเรียนคือการที่ได้จับมือโปรยุงค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือก้าวแรกนะจริงๆแล้วก็คือบางคนเนี่ยนะครับอยู่หน้ากล้องโหผมบอกเลย performance โคตรเจ๋งเลยบางคนเนี่ยประมาแบบว่าโอ้โหตื่นเต้นมากๆมือเย็นเจี๊ยบ แต่นี่คือก้าวแรกของทุกคนครับผมเชื่อว่าถ้าคนเราเนี่ยสามารถกล้าลงถนนขี่รถจักรยานลงถนนมีก้าวแรกแล้วหลังจากนั้นนะครับการขี่จักรยานบนถนนไม่ยากแล้วนะครับในอนาคตพวกเขาก็จะขี่บิ๊กไบค์ขี่รถเก๋งขี่รถสิบล้อขี่อะไรก็ได้นะครับถ้ามีก้าวแรกครับและนี่ผมเชื่อว่ายิ่งคุณทำยิ่งคุณฝึกยิ่งคุณฝึกคุณจะเก่งขึ้นในทุกวันฝากไว้ด้วยกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ ผ่าน